ອ່າ ສະບາຍດີທຸກຄົນເນາະ ມື້ນີ້ເຮົາຈະມາແນະນຳວິທີປັບເນາະ ຕົວຢ່າງວ່າເຮົາມີຂໍ້ມູນຢູ່ແລ້ວເນາະ ຕົວຢ່າງຄືແຖວເນາະ ແຖວນ້ອຍແຖວໃຫຍ່ຫ້ອງ table เนาะบ่ซ้ำกัน อาจจะเป็นคอลัมน์เนาะ ตัวหนึ่งใหญ่ตัวหนึ่งน้อย อ่ะ มันจะเป็นแบบนี้ มันจะให้เราเฮ็ดเวียกช้าเนาะ จัดยาก ฉะนั้นเรามีวิธีง่ายๆเนาะ วิธีง่ายๆก็คือกดเข้ามา Home เนาะ หลังจากนั้นเนาะ ให้เราติ๊กชนิดก่อน ติ๊กชนิดเนาะ คุมเอาทั้งเบิดเลยนะ ให้มันเป็นสีดำคุมทั้งเบิด หลังจากนั้นเราเข้า Home เนาะ เข้า Home มาแล้วก็กดเข้ามา Format หลังจากนั้นเราก็กดใส่เลยเนาะ ตัวนี้ อ่า นี่เนาะ Room เนาะ หลังจากนั้นเราก็พิมพ์ใส่ตัวอย่างว่าเราอยากได้ สามสิบเนาะ ก็พิมพ์ใส่ สามสิบ ปั๊บ เนาะ เห็นบ่ มันจะได้แถวเนาะ ได้แถวที่ว่าซ้ำกันเบิดเลย อ่า แต่ว่าตัวนี้จะเป็นคอลัมน์เนาะ คอลัมน์ยังมีตัวใหญ่ตัวน้อย เราก็เฮ็ดแบบเก่า ติ๊กเข้ามานี่ แล้วก็กดเข้ามา format เนาะ format แล้วก็กดใส่คอลัมน์เนาะ อ่า ตัวอย่างว่าเราอยากได้เท่าไหร่ สมมติ ห้าสิบ หรือ หกสิบซะเนาะ หกสิบ เราก็ติ๊กใส่ปั๊บเนาะ เห็นบ่ มันจะใหญ่เนาะ ใหญ่ออก ใหญ่ซ้ำกัน หรือว่าเราจะแก้เนาะ มันใหญ่โพด เราก็ปรับใส่เนาะ อาจจะซาวซะเนาะ ติ๊กใส่ปั๊บ เห็นบ่เนาะ คอลัมน์มันจะเสมอกัน หรือวิธีอีกวิธีหนึ่งเนาะ ง่ายๆก็คือในตัวอย่างคอลัมน์เนาะ เราก็เอาเมาส์ขึ้นมาใส่นี่เนาะ ดับเบิลคลิกเลยก็ได้ มันจะย่อเนาะ ย่อเข้ามาตามข้อมูลที่ว่ามัน auto ให้ว่าซั่นซะเนาะ ดับเบิลคลิกเข้าไป ให้มันขึ้นสี่แจแบบนี้ ดับเบิลคลิกเข้าไปเนาะ นี่ อ่า มันจะได้ auto เนาะ เพื่อให้เหมาะสมกับข้อมูลที่ว่าเรามีเนาะ ตัวนี้ โอเค.